สามสองคิว
สวัสดีครับสวัสดีดีเจคู่ซี้บาบาร่าวาวาเราบุกมาถึงนี่เลย นี่เลยข้าวแกงมิสแกรนด์เอ๊ะทำไมต้องมาที่นี่ดีเจวาวาไม่มีข้าวกินเหรอคุณ
ไม่ใช่ค่ะที่นี่เขาบอกว่าข้าวแกงมิสแกรนด์นะคะนางงามทำแน่ๆเลยแล้วก็ข้าวแกงเนี้ยอยู่ที่ไหนรู้ไหมทาวน์อินทาวน์ซอยสองค่ะเขาบอกว่าช่วยเศรษฐกิจสังคมมาตอนนี้ข้าวยากหมากแพงมากเรา
<laughs> อ่า จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าข้าวเนี่ยเรากินได้ทุกที่เลยในโลกนี้
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะคุณ ทั้งสามโลกในที่นี่นี่อร่อย ถูกแล้วก็ช่วยเหลือสังคมอ่า
ต้องค่ะเขาอาอาหารทุกอย่างเนี่ยพี่มาได้บอกมาแล้วว่าไม่ได้ทำเอาเศษอาหารเอาเศษเนื้อเศษไก่เศษหมูเศษอะไรแต่ทุกอย่างเป็นเนื้อเนื้อเป็นชิ้นๆเป็นอันแต่ทำมาเพื่อช่วยเหลือสังคมเพื่อเหลือคนที่กำลังคือตอนนี้ค่าครองชีพสูงก็มาช่วยทำให้อิ่มท้องด้วยได้กินของดีด้วย
อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเราอยากจะบอกว่าห่ลายท่านเนี่ยอ่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทหาที่ไหนได้เลยในโลกนี้ไม่มีแต่ถามว่าคุณณวัฒน์ไม่ได้เอาผลกำไรอะไรมากมายนะแต่ช่วยเหลือสังคมมากกว่าคุณ
ใช แต่เมื่อกี้นี้บาบาไปเดินดูอาหารที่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 ทำที่ทำขายนะคะก็ไม่ไม่ใช่ว่าอะไรเป็นเศษเป็นเป็นปะปะ
อ่ะ
เป็นคือถ้าถ้าซื้อตามร้านนี่สี่สิบห้าสิบราคาแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ
ถูกต้อง แปลว่าอย่าเพิ่งเชื่อดีเจวาตามบาบาร่ามาดีกว่ามาเลยลุย เดี๋ยวมันดูว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้
อ่ะเดี๋ยวนี้เรียกเจอนางงามก่อนสิเพราะมิสแกรนด์ข้าวแกงมิสแกรนด์เราต้องเจอนางงามก่อนอ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
น้องนางงามก่อน
ค่ะลูกปัดนะคะมิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ โมจินะคะ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราค่ะ
อันนี้แหละคะ
สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์วัชราภรณ์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ
เออแล้ววันนี้มีอะไรยังไงบ้างเฉาก๊วยอะไรคะ
วันนี้นะคะ ลูกปัดก็เอาของดีเมืองกำแพงเพชรนะคะ ก็คือเฉาก๊วยชากังลาวค่ะ มาแจกให้กับพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวทาวน์อินทาวน์ค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้มาแจกเลยเหรอโอ
ใช่ค่ะ แจก้ฟรีค่ะมารับได้นะคะ
เอาวันนี้ขอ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 เหมาเนาะ
เหมาเลย <laughs>
เอาเท่าไหร่คะอันนี้อันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะโมมาช่วยพี่ลูกปัดแจก
อ๋อเหมือน
ใช่
นะค
กันเหมือนกันเหมื
ค่ะมาช่วย
ะ
อนกัน
กันพอได้เจอกันที่มิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ
เดี๋ยวเรามาข้าวแกงมิสแกรนด์ทานหรือยัง
ใช่
เป็นไงบ้าง
อ๋อยัง
ยังเลยค่ะ
ถามก่อน
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
ยังไม่ได้ทานทานหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะ แต่ว่ารับรองว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าคนต่อแถวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นหน้าตาแล้วอร่อยเนาะเออ
ใช่ แล้วของเยอะ
ต้องอร่อยแน่นอนนะคะคนบริการก็สวยงามมากออกระดับมิสแกรนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ยี่สิบบาทนี่คุ้มมากเลยนะคะได้ทั้ง
ถ้าใครอยากเจอตัวจริงๆเสียงจริงสวยแบบนี้มาเจอที่ไหนคะ
มาเจอที่ข้าวแกงมิสแกรนด์นะคะซอย
ทาวน์อินทราซอยสอง
รามอินทราซอยสองใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวบุกไปข้างในดีกว่าดีเจว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างมาเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนเยอะแน่นมากคุณผู้ชม นี่เลยเราต้องมา เดี๋ยวขอดูก่อนนี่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  หลายท่านบอกว่าข้าวแกงก็เหมือนธรรมดาปกติทั่วไปแต่ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนในสามโลกนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสะอาดอร่อยแล้วก็ช่วยเหลือสังคมไงยี่สิบบาทณเวลานี้วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่มีที่ไหนแล้วคุณผู้ชมเออนี่เลยเรามานี่เมนู โปรดก่อนที่เจวาเลยไหมอันนี้เอออ่ะ
นี่นะคะแบบว่าไม่ใช่ว่าทำแบบทำไปแบบทำไปแบบช่วยๆเรื่อยๆแบบยี่สิบบาทแต่เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อจริงก็สี่สิบห้าสิบอยู่แล้ว
อ่ะ
ถ้าหากว่าขายตามตลาดนะคะ มันแน่นอนอยู่แล้ว นี่ไหมคะ เนี่ยไก่เชียงเนื้อเนื้อนะคะ เห็นไหมคะ
ใช่แล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าจะเศษๆมาให้หรือว่ายังไงนะคะ เนี่ยทุกอย่างน่ารับประทานมากค่ะ
ดูคุณผู้ชมดูหลาย ๆ ท่านที่มารับประทานวันนี้อย่างบอกว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยไม่ได้บอกว่าอยากจะมาทานด้วยอะไรนะ แต่ว่าเขามาเพื่ออะไรหนึ่งช่วยเหลือสังคมด้วย สะอาดปลอดภัยประหยัดอย่างที่บอกว่าข้าวแกงมิสแกรนด์นี่ไง
นี่ค่ะยี่สิบบาทนะคะ
อันนี้เมนูที่ดีเจวานเลือกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
โอ้อา
ผัดเผ็ดค่ะ
เดี๋ยวเราทานกันสด ๆ เลยอย่างที่บอกว่ามาที่ทาวน์อินทาวน์ซอยสองเท่านั้น ข้าวแกงมิสแกรนด์ของคุณณวัฒน์บอกเลยว่าสะอาดปลอดภัยอร่อย แล้วก็แถม ยี่สิบ บาทเนี่ยไม่มีที่ไหนในสามโลกอะนะณเวลานี้ช่วยเหลือวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยหลายท่านบอกว่า ยี่สิบ บาทเอ๊ะทานที่ไหนก็ได้ไม่มีนะ ที่นี่ที่เดียวเลยข้าวแกงมิสแกรนด์ทาวน์อินทาวน์ซอยสองดีเจว่าอ่ะทานให้ดูเลยวันนี้สดๆเลย เออ นี่อุตส่าห์บุกมาจากนี่ภาคใต้นะ
อืม
<laughs> ร้อยอย่างแรงไหมร้อยไหม
อร่อยยิ่งอร่อย้มากค่ะ
โอ เดี๋ยวแบบ
แบบว่า ไม่ใช่รสชาติแบบมั่วซั่วมาให้นะคะ
อืม
อร่อยจริงๆอร่อยมากกว่าราคา ยี่สิบ บาทค่ะ
บาบาร่าทานแล้วเดี๋ยว confirm อ่ะร้อยอย่างแรงได้แดงออกนี่เออมาเลยท่าเป็นท่าซอยซอง เดี๋ยวดูนี่หลายท่านมากันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอหนึ่งในนั้นนี่สุดหล่อพิธีกรพี่แชมป์สุดหล่อของเรามานี่เลยสวัสดีพี่แชมป์เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
วันนี้ต้อนรับคนเยอะมากเลยนะ
โอ้โห คนเยอะมากครับ ก็คือตั้งแต่ตอนช่วงเช้าในร้านยังไม่เปิด
อืม อ่ะ
แถวยาวมากเลยครับ แล้วก็มีคนมาออกันเยอะมากๆเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนมาอุดหนุนข้าวแกงมิสแกรนด์ด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตามเจตนารมณ์ของทางคุณณวัฒน์
ช่วยเหลือสังคมด้วย
ก็คืออยากช่วยเหลือสังคมด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆ เรียกได้ว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาใช่ครับมาหลากหลายจังหวัดมากครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ได้นำเอาเหมือนเป็นของดีของแต่ละจังหวัดแล้วก็เป็นขนมต่างๆเนี่ยมาแจกให้สำหรับประชาชนที่อยู่แถวทาวน์อินทาวน์นี้ด้วยครับ
หล่อมิตรแกงอืม แชมป์แล้วเขาถามว่าหลายท่านอยู่ที่บ้านเราอยากทานทำยังไง ถ้าเกิดคุณไกลอยู่ไกลอะไรเงี้ย
โอ้ย
มีการส่งไหม
จริงๆ
เดลิเวอรี่ไหม
จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยู่แถวโซนๆละแวกเนี้ยสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้
ครับ อืม
ในการเรียกเป็นอ่าไรเดอร์ครับมามาซื้อตรงด้านนี้ได้แล้วก็สามารถนำกลับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเป็นแบบ
ครับ อ่า
Delivery ส่งไปเลยนี่ยังไม่มีครับแต่ว่าสามารถที่จะให้ไรเดอร์ต่างๆตามแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยมาซื้อแล้วก็สามารถนำไปให้ได้เช่นกัน
อืม นี่ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณณวัฒน์ดีกว่าวันนี้แชมป์เปิดกี่โมงถึงกี่โมงยังไงครับ
ครับ ก็คืออ่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณช่วง สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปครับเพราะว่าเดี๋ยวประมาณ
ครับ
สิบโมงเนี้ยทางอ่าทางแม่ครัวครับก็จะได้มาเตรียมอาหารตรงด้านนี้ครับผมเพื่อเป็นการแบบว่ารอเตรียมพร้อมสำหรับให้ลูกค้ามา
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรามาดูดีกว่าแชมป์มีอะไรบ้างตรงนี้แนะนำหน่อย
อ่ะ อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นลาบโบราณเป็นลาบสุพรรณใช่ไหมครับครับผมแล้วอันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานขายดีมากอร่อยมากเพราะฉันกินไปตอนเช้าแล้ว
อ่า ครับ อ่า
อันนี้จะเป็นผัดกะเพราไก่ครับครับผมมีเป็นผัดวุ้นเส้นครับผมผัดพริกแกงครับเป็นยำกุนเชียงแล้วก็อันนี้อร่อยเหมือนกันผัดเผ็ดปลาดุก
ครับ แชมป์เดี๋ยวขอถามนิดนึงเมนูแต่ละวันเหมือนกันไหมแตกต่างกันยังไง
ครับผม ไม่เหมือนครับก็คือจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ว่าพยายามจะเน้นเป็นเมนูที่ แห้งๆเพราะว่าเผื่อบางท่าน
ครับ
take away ไปทานบ้านหรือว่าซื้อกลับไปทานตอนเย็นเนี่ยอาจจะได้ไม่ไม่หกไม่อะไรด้วย
อืม แชมป์ครับนี่คือหมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีเติมเรื่อยๆหรือยังไง
จริงๆหมดแล้วหมดเลยครับเพราะว่าเราค่อนข้างทำอ่าตามตามจำนวนที่ลองคาดการณ์ดูว่าวันหนึงน่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะคือเตรียมมาประมาณนี้
อ๋อ ครับ อืม แต่ว่าไม่ได้หวังกำไรหรอกช่วยเหลือสังคม
จริงๆอยากจะบอกว่าไม่ต้องคิดถึงกำไรเลยครับคิดว่าเรา
จริงๆเพราะยี่สิบบาทแชมป์เชื่อไหมว่าหายากเลยนะตอนนี้ไม่มีไม่มี
ใช่ หายากมากหายากมากครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากตรงเนี้ยเพราะว่านอกจากที่ทำให้คนอิ่มท้องแล้วเราได้เห็นความสุขของเขาเขาบางบางคนเหมือนอย่างที่บอกว่ายี่สิบบาทของคนเราไม่เท่ากัน
อ่า ครับ ถูกต้อง
ใช่ครับบางทีเนี่ยยี่สิบบาทบางคนอาจจะซื้อได้แค่ของบางอย่างแต่ว่าอันเนี้ยคือยี่สิบบาทของของตรงนั้นทางด้านเนี้ยครับกับข้าวแกงมิสแกรนด์คุณสามารถอิ่มได้มื้อหนึ่งเลย
ชอบที่แชมป์บอกว่าค่าของคือค่าของเงินอะนะแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆบางคนยี่สิบบาทอิ่มได้ทั้งวันนะแต่บางคนยี่สิบบาทโอ๊ยเขาหาว่าเป็นเศษซึ่งมันไม่ใช่นะปัจจุบันนี้ยุคโควิดสิบเก้าด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือกันและกันครับเพราะว่าเราได้เอาของดีๆมาให้ทุกท่านได้ทานในราคาที่ประหยัด
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นการส่งมอบความสุขกันในช่วงนี้ด้วยครับ
อืมอาจจะให้ฝากหน่อยแชมป์จ๋า
ครับผมก็
ฝากข่าวเด่นด้วยอ่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆนะครับก็มาทานกันได้ข้าวแกงมิสแกรนด์นะครับของคุณณวัฒน์แล้วก็องค์กรมิสแกรนด์ด้วยอยู่ทาวน์อินทาวน์ซอยสองนะครับก็มาได้เลยอยู่ประมาณกลางๆซอยสังเกตได้ว่าเดี๋ยวจะมีเป็นป้าย standee พี่ณวัฒน์ตั้งให้เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับประมาณสิบโมงครึ่งเป็นต้นไปถ้าเกิดตามตารางแล้วก็คือประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็เริ่มเก็บแล้วครับก็
อืม
อยู่ที่ว่าบางวันถ้าเกิดคนเยอะหมดก่อนก็คือหมดแล้วหมดเลยครับผมและที่สำคัญก็มีจะมีน้องๆเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาแต่ละวันจะมาแจกไม่ว่าจะเป็นขนมต่างๆเป็นขนมปังเป็นของหวานเนี้ยครับมามอบให้ถือได้ว่าเป็น
อ่า
complimentary ด้วยได้ทานข้าวและของคาวแล้วต่อด้วยของหวานได้เลยครับ
อืมวันนี้
ยี่สิบบาทคุ้มแน่นอน
โอ้วันนี้ขอบคุณแชมป์มากขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณนะครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามกันนะครับ